นี้ สิมา เว้า ว่า เรื่อง ขี้เดียดขี้เดียดนี่แหละ คือว่า ตัวเองก็บ่ชอบไง แล้วเพิ่นก็ทำบ่ ถามว่ามายเป็นคนอีสานบ่ Yes เป็นคนอีสาน แล้ววันนี้ เอ้ยบ่สิ แล้วมื้อนี้ สิมา บอกว่า บอกว่า การที่ โชว์ขี้ โชว์ขี้ให้เพิ่นดู น่าเกลียดน่าเกลียด แล้วมื้อนี้ ก็สิเว้า สิมาเว้าว่า คือเพิ่นมาเป็น ไปห้าง ห้างหรู ชื่อว่าวุ้นเส้น ไปห้าง แบบ แบบไปห้างที่ห้องน้ำเพิ่นเนี่ยขาว แล้วก็บรรยากาศในห้องน้ำดีดี มัน มันใน ใน ในเดอะมอลล์ล่ะจั่งซี้แหละ พอไปใช่บ่ มีคนเต็มเลยอยู่ที่ใน ในห้องน้ำ หม้องโถส้วม หม้อง หม้องเหยียบ อืม เพื่อนมายแบบ ไปเหยียบ เขาให้นั่ง หม้องเขาให้ หม้องเขาให้นั่ง เขาบ่ได้เหยียบ เออ แล้วคราวนี้เพื่อนมายไปเหยียบ ใช้ ใช้ ใช้ตีน ตีน ตีนไปเหยียบหม้องนั้นน่ะ ใช้ตีน ใช้ตีนเนี่ยเหยียบ เออ ก็มันก็จะสิเหยียบทำไม แล้วคราวนี้ พอไปเหยียบเสร็จปั๊บ มันไปขี้ มัน มันไปขี้ แล้วคราวนี้ พอขี้ เพื่อนอยู่ห้องข้างๆ วุ้นเส้น คนอยู่เต็มเลยนะ เต็มเลย แล้วจั่งซี้ก็ ควักขี้ <laughs> ควักขี้ออกมาไม่รู้ ไม่รู้ว่า บ่รู้ว่า เอาตรงตูดที่มันไหลออกมาหรือว่าควักโถส้วม ควักออกมา แล้วก็ไปเคาะประตู เขากรี๊ดอ้ายจั่งซี้ เขากรี๊ดแบบ เพิ่นข้างนอก เทิงนอกกรี๊ดอ้ายอ้ายกันทั่วหน้าทั่วเมือง พอกรี๊ด ไปโยน โยนขี้ไปทีละห้อง ทีละห้อง ทีละห้อง โยนขี้ไปแต่ละห้องที่เพิ่นน่ะอยู่ในห้องน้ำ เออ อับอายหน้ากากขี้หน้า รีบเผ่นออกไปเพิ่นข้างนอก เหมือนกับว่าบ่ใช่เพื่อนกันจั่งซี้ และบ่คบหากันเลย อืม และ